คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
17:13 น.นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับ วันนี้วันที่ 29 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2556 นะครับตรงกับวันจันทร์แรม 7 ค่ำเดือน 8 ปีมะเส็งวันนี้ผมอาคเณย์ กายสอนดำเนินรายการนะครับ ก็มีผู้ร่วมรายการนะครับท่านผอ.อนุสรณ์ ปณสุทธะสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านฮะ
ครับวันนี้เราได้ยืมตัวนะครับผู้จัดรายการร่วม <laughs> นะครับเห็นเดินเดินอยู่นะครับก็ยืมตัวมาวันนี้ขอรายงานสภาพอากาศก่อนนะครับเพชรบุรีวันนี้สภาพฝนตกนี่ประมาณ 20-30% ของพื้นที่นะครับ น้ำในแก่งกระจานนี่ 37% ขึ้นมา 2% นะครับจาก2วันที่ผ่านมาที่มีฝนตก แล้วก็มีน้ำเข้าในแก่งกระจาน 4.54 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ นะฮะแล้วก็ปล่อยออก 1.77 นะฮะล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ นะขณะนี้เป็นฤดูฝนนะครับร่องมรสุมอยู่ทางด้าน เหนือนะครับแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพราะนั้นฝนจะตกหนักแถบจังหวัดเชียงราย นะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ ครับมีสายใจเข้าฟังเลยนะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์อาคเนย์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
สวัสดีอาจารย์อาคเนย์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับครับคุณเกษม ครับผม
พอดีฮะเพราะว่าคิดว่าวันนี้ไงอาจารย์ต้องพูดเรื่องฟ้าเรื่องฝนแน่นอน
<laughs> ครับผม ครับ
วันนี้ก็มีการประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำที่โครงการส่งน้ำและศึกษาเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ก็ที่จริงก็เชิญสื่อมวลชนไปแต่ว่ารู้สึกวันนี้ไปน้อยหน่อยนะฮะ
<laughs> ครับ
ไม่เห็นสวทไปฮะท่านผอ.
เพราะจะ
ติดธุระอยู่ไง
น่าจะติดภารกิจแล้ววันนี้ท่านผอครับผม
ครับ ครับก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว
ท่านร่วมรายการอยู่กับผมเนี่ยแหละครับ
ครับก็กี้ได้ยินว่าผอ.
ส ทไม่เดินทางนะแต่ผอเดินทางได้
ครับ
ก็รายงาน
ครับผม
สถานการณ์โดยทั่วไปนะครับ
ครับ
ก็ คิดว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเพิ่งจะเจอฝน
ครับ
จริงๆเมื่อคืนนี้นะฮะ
เมื่อคืนนี้เท่านั้นนะฮะ
ไม่ค่อยมีฮะเพราะว่าตั้งแต่
ครับ
ต้นฤดูกาลมาเนี่ยมันในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยฝนมันน้อยกว่าเกณฑ์เกือบ 20% นะฮะ
ใช่ครับ ครับผมว่าน้อยมากเลยครับผมก็กังวลอยู่เหมือนกันคุณเกษมครับ
ไม่เคย มันจะตกแถวแม่ประจันอยู่
ครับ
มากนะฮะ ตกแม่ประจันมากส่วนที่แก่งกระจานเนี่ยตกนิดเดียว
ตรงนี้เดียวครับ
นะฮะ ที่แก่งกระจานเนี่ยเกณฑ์เฉลี่ยเมื่อปีที่แล้วขนาดนี้มันตกตั้ง500 กว่ามิลลิเมตร
ครับปีนี้เท่าไหร่ฮะ
แต่ ปีนี้แค่200เอง
โอ้โหต่ำมาเกณฑ์มากเลยนะ
นะฮะ 204มิลลิเมตรเองฮะมันนิดเดียว
ครับครับครับ
นะครับ แล้วก็น้ำเข้าแก่งเนี่ย ปีที่แล้วมันเข้าไปตั้ง400 ล้าน
ใช่ครับ
ปีนี้เพิ่งเข้าไป250 ล้าน
โอ้โหไม่ถึงครึ่ง
นะครับนิดเดียว
<laughs> ครับ
ส่วนสองเขื่อนนะฮะก็เอา เก็บไว้ ใช้ในพื้นที่ ก็ มุ่งหวังเพื่อจะบรรเทาทุกขภัยนะครับ
ครับ เพราะว่าสองเขื่อนนั้นเก็บน้ำได้น้อยมากครับ
จะสังเกตว่าแม่ประจันเขตติดต่อราชบุรี
ครับ
นะครับ ฝนดีกว่าปีที่แล้วในขณะเดียวกันนะฮะ
ฮะฮะ
ฝนตกประมาณ800 มิลนะฮะ
800 มิลโอ้โหดีมากเลยครับ
ปีที่แล้วมันขนาดนี้ประมาณ600 มิล
ครับ
นะครับณวันเดียวกันนะผมเปรียบเทียบวันที่29เนี่ยฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็น้ำนี่อินโฟ
ครับ
น้ำที่มันไหลเข้าเนี่ยฮะ
ครับ
27 ล้านแล้ว
27 ล้านแล้วนะครับซึ่งบรรจุ
นะครับ ถ้ามาเราไม่ระบายนี่เต็มไปแล้ว
อ่า
เราก็ระบาย5 ลูกบาศก์เมตร6 4 ลูกบาศก์เมตรเรื่อยไปนะครับ
ต่อ ครับผมก็ตอนนี้ก็เอามารวมกับน้ำที่แก่งกระจานแล้วก็ยกขึ้นชลประทานได้
ก็ ครับ
ครับ
ก็ได้นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าที่แม่ประจันเนี่ย
ครับ
เขาคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ย มันน้ำจะ ไหลเข้าไม่ต่ำกว่า75 ล้าน
อ่า
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอะ
นี่ก็เหลือสัก50 ล้านเพราะฉะนั้นเราต้องระวังเพราะนั้นจะเห็นว่าแม่ประจันตอนนี้เราทิ้งมากหน่อยครับทิ้ง5 ลูกบาศก์เมตร
ครับครับ
นะครับ ก็ทิ้งมาหลายวันแล้ว5 ลูกบาศก์เมตรถ้าไม่ทิ้งนี่เยอะเลย
อ่า
ทิ้ง
ก็ต้องดูแถวราชบุรี
ทิ้งทิ้ง ทิ้งไปไหนครับ
ทิ้งก็ลงแม่น้ำเพชรอะ
ทิ้งก็ลงเพชรทั้งหมดแล้วฮะไม่ไปไหนฮะ
ลงเพชรมันก็มาอยู่ที่เหนือเขื่อน ไม่เข้ามาอยู่เหนือเขื่อน
ทุกแม่นี่มันลงเพชรหมดนะฮะ
เขื่อนเพชร
ทำยังไงจะเอาน้ำจาก แม่ประจันขึ้นไปไว้ที่แก่งได้
อ๋อไม่ต้องเอาขึ้นไป
อ๋อ นั่นสิฮะเพราะว่ามันได้ถึง70 ล้านนะ
อ่า
แต่ว่าที่เราเก็บกักไว้ได้เพียง42 ล้าน
อ่า
70 กว่าล้านนี่มัน แม่ประจันนี่เรามุ่งหวังเพื่อจะป้องกันน้ำท่วมมากกว่า
ใช้ ครับครับ
นะครับ
ครับ
อย่าไอ้เรื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยเราต้องเอาแก่งกระจาน
ครับทีนี้
ครับครับ
<coughs> กรณีอย่างเนี้ยฮะมันเป็นไปได้ไหมเราจะทำท่ออะไรที่มันเอาน้ำขึ้นไปที่แก่งได้ไหมฮะ
ระดับมันสูงกันมากฮะเราต้องผ่าสันเขา
สู้กัน อ๋อไม่คุ้ม
นะฮะถ้าหากว่าเรามองเนี่ยฮะว่ามันน่าเป็นไปได้
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าจริงๆเราดูระดับเนี่ยฮะระดับมันสูงมันต่ำเนี่ยฮะ
ฮะ ฮะ
ต้องเจาะเขาต้องมุดอุโมงค์บางแห่งเนี่ยต้องสูงประมาณสัก
อืม
20-30 เมตรนะฮะ
อ๋อ
ครับทีนี้ผมมองดูจุดที่ว่ามันมีพื้นที่ไหมฮะที่แบบว่า เขาเรียกอะไรที่ว่ากระดวนน้ำเนี่ย แล้วมันเอาขึ้นไปพักเป็นอ่างเป็นบ่อไปเรื่อยๆได้ไหม
อ๋อ pumping ฮะ pumping ฮะ
ครับ
ต้องใช้ระบบสูบนะฮะ
มัน ยังไงก็ต้องใช้สูบอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ต้องใช้สูบนะ
อืม
ทำไม่สูบน้ำเป็นไปหรอกครับ
อืมนึกว่ามันจะมีการที่จะทำโดยระบบธรรมชาติ
สูง
ใช้แบบว่าเครื่องถ้าเป็นเครื่องสูบก็พลังงานแสงอาทิตย์อะไรพวกนี้มันจะเป็นไปได้ไหม
มัน ก็ตัวนี้แหละฮะตัวนี้แหละถ้าใช้ก็ต้องใช้พวกกังหันพวกอะไรเนี่ยฮะ
อืม ใช้เงินเยอะไหมฮะทำท่อ
ก็ที่แรกไอ้เรื่องต้นทุนนะฮะลงทุนเนี่ยถ้าพลังงาน กังหันเนี่ยฮะตวงก็หลายตังค์อยู่
ครับ
นะฮะ ทีนี้ว่าถ้าหากว่าเราจะอัดน้ำเข้าไปเนี่ยโอ้โหมันคงต้องใช้แรงมากฮะ
ครับ
อันนี้ต้อง ให้ผู้เชี่ยวชาญเชิง ทางไฟฟ้าพลังงานนะฮะเขาจะ
ครับ
อืม
คำนวณดีกว่า
นึกว่ามันมีบริเวณที่ว่าเราเอาจากน้ำจากแม่ประจันเนี่ยขึ้นไปตรงนี้มันมีที่พักสมมตินะฮะเหมือนแก้มลิง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็มีอีกท่อหนึ่งแก้มลิงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อะไรพวกเนี้ยมันเป็นเส้นทางพอไปถึงกันได้ไหมฮะ
มันจะต้องเดินจากแม่ประจันเลยนะฮะถ้าดูในแผนที่แล้วก็เป็นไปได้ฮะ
อืม
กล้าลงทุนหน่อยนะฮะ
อืมแล้วถ้าเกิดครม.เขามาสัญจรบ้านเราอ่ะแล้วเราจะเอาเงินของเขามาทำเรื่องนี้ล่ะเราไม่เอาถนนนะ
คงไม่มีใครกล้าเสนอ
เอาก็เราต้องคนเพชรกล้าเสนอกันเองนี่ให้อาจารย์คเนนี่คุยกับอาจารย์คเนอยู่เนี่ยบอกว่าช่วยรณรงค์คนเพชรมาเสนอคือ
ครับ
ไม่ปล่อยครม.สัญจรให้ลอยนวลอ่ะเราไปปล่อยให้คนอื่นไปที่บอกว่าเอาทางเอาอะไรเพชรบุรีต้องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนเนี่ยเราต้องการทุนตรงนี้
ครับ
งบพิเศษจากครม.เนี่ยจริงๆจริงๆเราน่าจะรณรงค์เราน่าจะเรียกร้องกันได้นะเพราะว่าครม.เวลาสัญจรเขาเอางบมาลงใช่ไหม
ครับครับ
แล้วเราไอ้ถนนแล้วก็ปล่อยให้งบปกติไปสิไอ้งบที่กระทรวงอะไรมันต้องทำมันแต่ประจำปีอ่ะใช่ไหม
ก็ต้องดูความพร้อมของพลังประชาชนนะฮะ
อ่า
บางครั้งนี่มันมีปัจจัยหลายอย่าง
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยมันต้องผ่าอุทยาน
ครับ
แอ่งไอ้แล้วก็ป่าไม้
ครับ
ครับ
เขาผ่าคุณอุทยานเดี๋ยวคุณชัยวัฒน์บอกว่าของผมสงวน
เราอย่างนี้เนี่ยฮะเวลาผ่าเราอย่าไปผ่าไปทำทางทำอะไรกันที เราก็ผ่าเราก็แค่เอาขอเอาท่อผ่านไป ใช่ไหมฮะเอาท่อผ่านไปท่อผ่านไปตรงนี้ไปพักตรงนี้ขอตรงนี้ขอตรงนี้แล้วก็คือเราไม่ได้ให้ทำทางไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยมันผมว่าน่าจะรณรงค์กันนะจริงๆแล้วเพราะว่า
ครับ ครับ เดี๋ยวเป็นการบ้านเป็นการบ้าน
ครับเพราะว่าพี่เกษมมันช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าจะได้ช่วยให้คนที่เขาอยู่ที่สูงไม่มีน้ำใช้ได้น้ำใช้ด้วย
ตัวนี้ ครับครับ
ใช่ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาลำบากกันตอนอย่างผมเห็นเนี่ยตอนไม่แห้งบางอะไรมันอยู่ใกล้ๆเขื่อนแก่งแล้วไม่มีน้ำใช้กัน
ครับ ครับครับครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดเรา
เดี๋ยวผมไปลองดูระดับเล่นๆดูอีกทีใน
ซาวให้หน่อย
ครับ
แผนที่หน่อยนะ
ครับครับ
ว่าจะมาเส้นไหนก็เรียกว่าระบบนี้เขาทำมาเรียกระบบอ่างพวง
ครับ
อ่า
นะครับระบบอ่างพวงเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้วแต่นี่ต้องดูระดับหนึ่งความยากง่ายอะไรเราอย่าไปคิดเงินนะแต่คิดเงินเนี่ยบังเอิญนะผมคิดเรื่องเงินการลงทุน
ครับ ครับ
ผมไปมองปัญหาซะก่อน
ครับ
ไม่
พอไปมองปัญหาสมองตันเลย
ครับ
แต่ว่าท่านผอ.เนี่ยท่านมองนะฮะซึ่งเป็นการเสนอแนะที่ดีที่เราไม่ต้องมองอะไรเราจะมองเอาน้ำเข้าอย่างเดียว
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ย ก็จะให้ทาง จะเรียนออกแบบเขาศึกษา
ครับ
ครับแล้วอย่างนี้ฮะผมก็จะเชิญประชุมกันด้วยคือทำเป็นสัมมนาเลยเนี่ยปรึกษาอาจารย์อาคเนย์อยู่ปรึกษากับพี่เพิ่มดร ชนนกไอ้ชนนาถนะฮะ
ครับครับครับ
ชน นนาถ <laughs> ว่าเอ๊ะน่าจะรวมไปหาซาวดูหาข้อมูลหาอะไรมาแล้วก็
เพิ่ม ครับ ครับ
เราทำสัมมนาสักทีหนึ่งนะฮะ
ครับครับ
เพื่อจะระดมให้ชาวเพชรบุรีเนี่ยรวมกำลังเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะ
ครับ
เราก็ทำโมเดลขึ้นมาแล้วเราก็ทำนี้รายละเอียดต่างความเป็นไปได้แผนต้องเป็นที่ทำกราฟิกอะไรต่างๆแล้วก็ขอพลังประชาชนนี่แหละสนับสนุน ใช่ไหมฮะ
เป็นข้อเสนอที่ดีมากฮะข้อเสนอที่ดี
ครับ แล้วเราก็จัดสัมมนาแล้วเราก็เริ่มตีข่าวไปให้ครม.เขารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเพชรบุรีเขาพร้อมรับครม.สัญจรอยู่นะคุณเที่ยวเดินทางเนี่ยเดี๋ยวเห็นได้ข่าวเดี๋ยวก็จะลงใต้ลงใต้เสร็จจะขึ้นเหนือข้ามเราไปข้ามเรามา
ครับ
<laughs> ไอเราครม.สัญจรเพชรบุรีมาหน่อยสิมันเป็นข่าวไปเดี๋ยวให้อาจารย์สุรพลเอาไปลงไทยรัฐบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวถ้าครม.เขาได้ยินเอง
ครับ
ใช่ไหมผมมีเพื่อนอยู่บ้างผมก็ให้เขาไปกระซิบบอกเอา มาพลงเพชรบุรีหน่อยสิไปกลัวอะไรจะคนเมืองเพชรนะ มาเที่ยวบ้างครม.มาเที่ยวเพชรบุรีบ้าง มันก็
ก็ดีครับ
ดีกว่าที่ครม.สัญจรตรงนั้นแล้วราชการเขาเสนอราชการเขาไม่มีข้อมูลเหมือนความต้องการประชาชนทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เราก็ควรจะเป็นความต้องการประชาชนของเราเองแล้วก็ไปให้ผู้ว่าครับถ้าครม.มาประชาชนเพชรบุรีออกขออันนี้นะ
ครับ
ใช่ไหมดีกว่าผู้ว่าเรียกระดมหัวหน้าส่วนแต่ละส่วนมานั่งเอ๊ะทำอะไรดีอะไรต่างๆนะแล้วก็เป็นเอกสารไปปุ๊บผมไปเห็นนะผมไปอยุธยามา ผมไม่เห็นเอกสารที่เขาเสนอขอครม.จรอันนี้800 ล้านอันนี้1,000 ล้าน300 ล้านทำอันนี้ถนนนี้ทำอะไรอย่างนี้ผมนั่งอ่าน
ครับ ผมจะติดตามข่าวเรื่อยฮะครม.สัญจรไปไหนเนี่ยโหขอที่เยอะแยะนะฮะ
แล้วเงิน
แต่เรื่องน้ำ
มีแต่ว่ามันเราไม่รู้ว่าชาวอยุธยาต้องการจริงป่ะนะแต่ว่าอันนั้นราชการเสนอ
ครับ
ครับ
คือขอไว้ก่อน
ครับ
ใช่ นะฝากด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับ
ก็วันนี้เจ้าประชุมเราก็เชิญภาคส่วนทุกภาคส่วนมาประชุมนะฮะ
ครับ
โดยที่จริงก็เชิญท่านผู้ว่าก็รับปากว่าจะมาเป็นประธานนะฮะ
ฮะ
ทีนี้ตอนนี้นี่โอ้โหข้าราชการเนี่ยปั๊บปั๊บเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับครับ
เหนือฝ่าท่านเข้าไปเลยท่าน
กำหนดการนี่ไม่แน่นอนเลย
ปลัดนะ
<laughs> ครับ
ปลัดจังหวัดท่านประโมทท่านก็ไปแทนนะฮะซึ่งท่านก็อยู่ได้ไม่นาน
ครับ ครับ
นะฮะ
<laughs>
ต้องเห็นใจเลยข้าราชการตอนนี้นะฮะผม
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะ
ครับ
ถูกดึงไปนู่นถูกดึงไปนี่กินข้าวก็ต้องรับโทรศัพท์ไม่มีความสุขเลยนะ
<laughs>
แล้วผู้ใหญ่ๆเนี่ยจะไปเป็นทำไม ไม่มีความสุขจะปิดโทรศัพท์พอกำลังนอนนะกลิ้งมาอีกแล้ว
มาแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ผมมีความสุขมากผมเกษียณเนี่ย
<laughs>
มีความสุขโอ้โห
อาจารย์อาคเนย์กันมันจะมีความสุขตามอีกคนหนึ่ง
ไม่ ครับปีหน้าใช่ไหมอาจารย์เนเนี่ย
ปีนี้แหละครับ
อ๋ออาจารย์เนก็ยังสนอยู่ผมดูแล้วท่านเชี่ยวชาญนะฮะอย่าเพิ่งถอยไปไหนอาจารย์เนเนี่ยเดี๋ยวต่อนู่นต่อนี่เยอะเลย
<laughs> มีงานเยอะเลยฮะ
มีงานที่สวททุกวันครับเย็นรายการคุยเฟื่องจันทร์ถึงศุกร์
ครับ ผมนี่ต้องห้ามใจตัวผมเองนะฮะ
ครับ
ว่าอย่าไปมากถ้าไปมากแล้วไอเรามีบำนาญน้อยอะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวมันไม่มีเงินส่งให้ลูกให้หลานมาเรียนต่อเลยก็ต้องเผาๆนะฮะ
อ่า โอ้ ครับแต่คุณเกษมก็ทำงานได้เยอะเลยฮะ
แต่ถึงยังไงก็ แล้วแต่นะผมก็เยอะเลยตอนนี้ก็ยังมีเยอะอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะฮะขนาดว่าน้อยๆเลยยังใช้สมองตั้งเยอะแยะนะครับ
ครับ แล้วผลการประชุมเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับเรา
อันนี้ ก็เราประกันประเด็นแรกเราก็สรุป ในฤดูแล้งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราส่งน้ำกันเป็นยังไงนะฮะดูภาพรวมต่างๆในเขตของส่งน้ำนะฮะ
ครับ ครับ
พื้นที่ 532,000 ไร่เนี่ย
ครับ
ปีเราวางโครงการว่าจะสนับสนุนการปลูกข้าวนาปรัง 100,000 ไร่
ครับ
แต่ด้วยศักยภาพของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีกลมเกลียวกัน
ครับ
แบ่งปันน้ำแบ่งปันผ้าปลูกไปตั้ง 170,000 ไร่นะฮะ
<laughs>
เกินแผนไปตั้ง 70,000 กว่า
อ่า
นะท่านปลัดปราโมท
ครับ
ปลัดจังหวัดปราโมทบอกว่าโอ้โห เฮ้ยอย่างนี้มันผิดพลาดได้ไงวางไว้ขนาดนี้แสดงว่า คนชาวนาเนี่ยไม่มีวินัย
ครับ
แยกกันปลูกใหญ่
ฮะ
นะฮะ เพราะว่าเราตั้งกลุ่มอันนี้เป็นที่กลุ่มผู้ใช้น้ำที่เขาสมานสามัคคีมีอะไรอะไรเขาช่วยกัน
ฮะ ครับ
เราตั้งแผนไว้ว่า1 ไร่เนี่ยเราใช้น้ำ 2,500 ลูกบาศก์เมตร
ครับ
เขาไม่ใช้ไม่ถึง 2,000 นะฮะ
ใช่ฮะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาไม่ทิ้ง
ครับ
พอหมดปั๊บเขาให้คนอื่น
อ่า
แล้วตอนนี้การเรียนรู้เนี่ย น้ำไอ้ข้าวเนี่ยมันไม่ต้องการน้ำตลอดเวลา
ใช่ครับ
ผมก็เรียนว่าแถวหนองสลาขาดน้ำเป็นเดือน
ครับ ครับ
พอได้ฝนได้น้ำวันนั้นโอ้โหงามงามวันงามคืนเลย
ครับ ให้พอปล่อยแห้งแล้วมันจะแตกรากดี
เนี่ยฮะก็ถ้าทางชาวนาเนี่ย เรียกว่ามีวิทยาการสมัยใหม่เข้าไปแทรกแล้วก็ได้ดูงานนะฮะ
ครับครับ ครับ
ก็แบ่งปันกัน
ครับ
แต่ทีนี้100,000 ไร่เนี่ยทำไง100,000 ไร่เนี่ยเป็นตัวเลขต้นทุนของน้ำแก่งกระจาน
ครับ
ถ้าเราจะบอกว่าผมทำได้150,000 ไร่เห็นไหมไอ้ตัวชี้วัดเนี่ย
มันกำไรนะ
ผมบอกว่าคุณมีน้ำขนาดนี้คุณทำ150,000 ไร่ได้ยังไง
นะ
คุณคำนวณมาสิ
นะ
ก็ผิดหลักวิชาการเพราะนั้นในการคำนวณปั๊บก็ได้100,000
ครับ
ไร่
ครับ
นะและอย่างหนึ่งนี่ผมก็ซิปให้ฟัง
ครับ
กนอ.เขาก็ดูอยู่ว่าเฮ้ย เสนอไป120,000นะฮะ
ฮะ
เฮ้ยคุณไปปรับลด120,000ไม่ได้หรอกไม่ไหว นะฮะ
<laughs>
กนอ.ไม่ใช่คนเพชรหรอก
ครับ
เขาให้ทำงั้น
ฮะ
เราก็ต้องเชื่อเขาไม่เป็นไรนะฮะ
ฮะ ครับ
เชื่อได้แต่ว่าก็เรียนชาวนาว่า คนเพชร เขาให้ทำอะไรก็ทำ
ทำได้ ครับ
แต่เราทำของเราในสิ่งที่ถูกที่ควรนะครับที่ถูกที่ควรอย่าง
ครับ
170,000 ไร่เนี่ยเราทำได้ถูกต้องมาตรวจสอบได้เลยมาทาง
อ่า